สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์นีน่าศิษย์โหรฟันธงอีกครั้งสำหรับการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ ในคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงสำหรับท่านที่เกิดวันพุธในช่วงวันที่ 31 มีนาคมถึงวันที่ 6 เมษายน 2567 ค่ะ ตามปรัชญาโหราศาสตร์ไทย กล่าวถึงคนเกิดวันพุธไว้ว่า เจรจาอ่อนหวานให้ทายพุธนั่นหมายความว่าคนเกิดวันพุธเป็นคนที่มีความสามารถในด้านการเจรจา การติดต่อการสื่อสารค่ะ แล้วในสัปดาห์นี้สำหรับท่านที่เกิดวันพุธ มีดาวพฤหัสบดีโคจรมาได้ตำแหน่งราชาโชค ในภพการเงิน ส่งผลให้ในด้านการเงิน เป็นช่วงที่คุณจะโฟกัสในการหาช่องทางการสร้างรายได้ค่ะ แล้วคุณก็จะมีโอกาสและช่องทางสร้างรายได้จากการเจรจาติดต่อค้าขาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ในด้านออนไลน์ค่ะ และคุณก็ต้องมีความละเอียดรอบคอบในการจัดทำเอกสารด้านการเงินด้วยนะคะ และยังต้องบริหารการเงินให้ดีด้วยค่ะ ในช่วงนี้ยังมีรายจ่ายรอให้จ่ายอยู่ค่ะ ในด้านการงานยังมีปัญหาให้ต้องแก้ แต่ก็มีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีค่ะ แล้วในช่วงนี้ยังมีโอกาสได้ร่วมลงทุนกับหุ้นส่วนด้วยค่ะ ควรพิจารณาในรายละเอียดให้รอบคอบค่ะ แล้วระมัดระวังในเรื่องของการจัดทำเอกสาร การจัดทำนิติกรรมสัญญา และการสื่อสารที่ไม่ชัดเจนไว้ด้วยค่ะ เพื่อให้ประสบความสำเร็จตามที่หวังไว้ค่ะ อาจารย์แนะนำให้บูชาเหรียญพระราหูทรงครุฑค่ะ และทาสีผึ้งฟันธงพระหริหรประทานพร เพื่อเป็นมหามงคล เสริมด้านการงาน การเงิน โชคลาภ และการเจรจาให้สำเร็จราบรื่นค่ะ ในด้านความรักค่ะสำหรับคนมีคู่ ช่วงนี้หงุดหงิด อารมณ์ร้อนง่าย แล้วคู่ครองก็ตามติด แต่ก็ด้วยความรักและความห่วงใยนะคะ ให้ใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันให้ดีค่ะ ในด้านคนโสดค่ะ มีคนเข้ามาให้ได้พิจารณา แต่ก็ดูว่ายังไม่ลงตัวมากนักค่ะ อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจนะคะ ในด้านสุขภาพค่ะ ระวังอารมณ์ ความเครียด อย่าหักโหมเรื่องงานมากเกินไปค่ะ ควรใส่ใจกับสุขภาพ และพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ คนเกิดวันพุธคะขอให้ใช้จุดเด่นที่มี คือความสามารถในด้านการเจรจา การสื่อสาร การใฝ่หาความรู้ การมีปฏิภาณไหวพริบ และความสามารถในการปรับตัวได้ทุกสถานการณ์นำมาใช้ รับรองว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างที่หวังอย่างแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับอาจารย์นีน่า ศิษย์โหรฟันธงในการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ